มินอีกแล้วนะคะ วันนี้มินก็อยู่ที่นี่แหละค่ะฟอร์ดเอกสีลมนะคะ มินนะคะก็พบกับแดดร้อนเปรี้ยงขนาดนี้เลย แต่ว่าสิ่งที่มันแบบอลังกว่านั้นนะคะ ก็คือเจ้ารถคันนี้เลยค่ะนะคะ รถคันนี้เป็นการตกแต่งที่แบบว่าชุด wide body ก็คือมีการแบบเอาส่วนเดิมของเขาเนี่ยออกไปแล้วเอาส่วนใหม่เข้ามา เดี๋ยวมิ้นจะแนะนำไปทีละจุดนะคะว่าเขาแต่งอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ขั้นแรกอะค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ค่ะ เป็นรถ XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งตรงนี้แต่งอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นชุด Wide body นะคะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะที่พี่ๆเคยเห็นกันเนี่ย มันจะอยู่แค่ระดับนี้ แต่เนี้ยมันเหมือนเป็นการตีโป่งเพิ่มเข้ามาประมาณ 4-5 นิ้วนะคะทำให้รถดูใหญ่แล้วก็บุกบืนขึ้นด้วยนะคะ ชุดนี้ก็ทำให้รถเนี่ยของพี่เนี่ยดูดุมากขึ้นแล้วก็เท่มากขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นพามาดูตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะจะตกแต่งในเรื่องของไฟมัดแต่งให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ เป็นไฟมัดแต่งเต็มระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟมัดแต่งสีน้ำเงินนะคะ เวลาเราเปิดไฟเป็นตัวไฟมัดแต่งนะคะ Blue Eye นะคะ แล้วก็จะมีไฟ ขีดสามขีดวิ่งแบบนี้นะคะ แต่งให้เหมือนเจ้าตัวมัดแต่งเลยเนาะ และข้างหน้านะคะก็จะเป็นตัวโฉมกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวนี้จะพ่นเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็น ตัวข้างหน้านะคะ ตัวกันชนของ F150 นั่นเองนะคะโฉมนี้ ถัดมาค่ะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ซึ่งเป็นรูปม้านะคะ นี่ก็คือลูกค้า request มาเองนะคะ ว่าอยากได้รูปม้าแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูที่ล้อกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างล้อตัวนี้นะคะที่แบบว่าลูกค้าเห็นใหญ่ๆนะคะ ซึ่งแบบเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ แต่อันเนี้ยลูกค้าต้องการให้ดูใหญ่มากขึ้น แล้วก็ดูรถสูงมากขึ้นนะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นยางมัชเลนนะคะ วิ่งได้ในทุกท้องถนนแหละ แต่ว่าสามารถเอาไปลุยโคลนลุยทรายได้นะคะ ตะกุยได้เนาะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้ายางนะคะ 35 คูณ 12.5 นะคะ หน้ายางก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ และ ตัวนี้นะคะแม็กของเขานะคะ จะเป็นแม็กออฟเซ็ตลึก 44 นะคะ ก็คือจะ ทำการจะลึกแบบนี้นะคะ ซึ่งให้เหมาะกับตัวหน้ายางของเขานั่นเองที่มีขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ ซึ่งก็มีให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างที่จะหลายลายเลยนะคะ 20-30 ลายเลย แล้วก็ติดในเรื่องของเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ตัว roll bar เหล็กให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ อันนี้หลักๆรถคันนี้ก็จะแต่งประมาณนี้ ซึ่งแต่งประมาณนี้ก็ดูหล่อแล้วนะคะพี่ๆ คือแบบแค่นี้ก็แบบว่าขับได้แบบเท่แล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มิ้นขอฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของ ถ้าหากว่าพี่ๆอยากได้รถแต่งสไตล์นี้นะคะหรือว่าแต่งสไตล์ไหนมิ้นก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้ ในทุกๆรูปแบบนะคะแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆมิ้นมีให้นะคะถ้าหากว่าสนใจก็ทักมิ้นมาได้เลยนะคะตามช่องติดต่อที่ให้ไว้นะคะวันนี้มิ้นก็ต้องลาไปแล้วนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ